สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสิ่งของเครื่องใช้นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการเกษตรกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง Watering can บัวรดน้ำ Handsaw เลื่อยมือ Harrow คราด Flower pot กระถางต้นไม้ Glove ถุงมือ Pail ถัง Boot รองเท้าบูท Garden hose สายยาง Shovel ช้อนพรวนดิน Shoveling fork ส้อมพรวนดิน Hoe จอบ อุปกรณ์การเกษตรเมื่อสักครู่ที่ครูให้ดูไปนะคะ ใช้ในการทำไร่ทำนา ปลูกพืช รดน้ำต้นไม้ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเพาะปลูก เด็กๆ ยังตัวเล็กอยู่นะคะ อุปกรณ์บางอย่างที่ครูให้ดู ใช้แล้วเด็กๆ อาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นรอให้เด็กๆโตก่อนนะคะ ถึงจะใช้อุปกรณ์เหล่านี้ได้ แล้ววันนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ